ในพี่น้อง พี่บอมมาบ้านครั้งแรก
อ่า
ซื้อของมาฝาก
ใช่
เสื้อ
มีอะไรเดี๋ยว
เสือสองตัว
คือกัน โอ้อ่ะตัวตัวก่อนนั่นพี่มันซื้อมาให้อยู่ แต่ว่ามันน้อยบ่
มันตัวหน่อยบ่
มันน้อยซะบ่
อันนี้ตัวใหญ่
สิไว้ให้น้องอัน
เออ
เบิ่งสิลองซุบใส่เสื้อสุภาพเนาะครับ
อืม เสื้อไปงานดอกงาน
ไปงานดองไปงานอันนี้
ได้เสื้ออีกแล
ไป้ไสก็ใส่ได้คือกันก็งาม
ว
เนี่ย
ไปใส่ได้ทุกทุกบ่อน
ใส่ ใส่ได้ทุกงานอ่ะสีขาว
เดี๋ยวพี่น้องนอนนี่เนาะ นอนได้อีติพี่บอม
ถ้าได้ปูบอล
นอนใส่ก็ได้เนาะ
<laughs> ท่านได้ปูบอนให้พี่บอมซ้ำ
ปูปูล็อกกันนอนเนาะพี่เด้
เมาแล้วนอนได้
พอดีอยู่
เอาดี
เออ ได้อยู่
นี่แหละ
ใส่หยังใส่ M หรือใส่ L
เอ็ม
โอ้
ใส่ M
เออ
ต้องดีแบบ
โอ้ถ้าว่ามันอยากใหญ่หน่อยเอามาให้เราติว่า
ไม่ได้ใส่พับแขน
ใส่ใส่ L บ่
เอ็ม
M เหรอ
มันบ่ได้เป็นสลิมฟิต
พอดีแหละ เอาเสื้อเข้าในมันจั่งงาม
เป็นฟิต
คือว่าเสือคือเสือไปโรงเรียนตอนตะกี้
บ่นะบ่มีถุงอยู่นะ
เออแม่นแล้วเนาะ ผ้าสีขาวคักอันนี้
เวลาไปซักก็แยกซักมันจั่งบ่อันนี้มันจั่งบ่หมอง
นะ เวลาไปงานดองบ่
ไปงานดองไปไสก็ได้ไปมื้อแลงก็ไปได้
เออ ไปไปแรกเลยบ่
มีใส่กับ
มื้อแลงบ่ใส่ไปก็ได้มันสิมันสิ
มี มีตกเขียวๆอะเห็นกางเกงเขียวๆเออใส่กับสี
เขียวๆน่ะ แม่นเออสีนี่คักเว้ย ตัวนี้มันขาว
อันนี้ต้องใส่กับสีกรมท่าสีดำมันก็สิ
มันสิเต้น
เด่นว่า เออ
ตัวสีดำ
มันคือดำแต่ว่า
<laughs> อย่าของ
<laughs> เบิ่งสิลองตัวนี้อีกปานนั้น คือว่าพี่น้องคอมเมนต์เบิ่ง
คืออยู่
พี่บอมเพิ่นเห็น เวลาไปสิไปดองอะนะเวลาสิไปงานไปอันนี้มันบ่มีเสื้อสุภาพใส่
โอ้ย จักใส่เสื้ออหย่างดอก
จัดไปซะสองโตเลย ต้องดีดก่อนเนาะมันจังสิอันนี้เนาะ
นี่สลัดสลัดบ่ต้องก็ได้เพราะว่ามันสินี่
ฮะ
เสื้อมันสิแบบมันสิบ่ค่อยเรียบปานใด
อืม
อืม
ต้องดีดให้มันเรียบแล้วมันจัง
ดีนิดนึง นี่พับมากเลย
แม่นหั่นแหละ ได้เสื้อใหม่ ไปนุ่งไปดองพี่น้องเอ้ย ก็ไปงาน
อืมสีนี้เข้ากันอยู่
ข้อเสือ
โอ้ เออสีนี่คือเว้ย
บ่ดำปานใด
แม่น
หวานกับขาวกับสีผิว
นี่ข้อเสือเขาต้องเห็นแบบ
อืม
อืมคืออะไร
ได้ได้
เออตัวนี้คือเว้ย จู้คือเท่แท้วะ
อืม
ขอบคุณมากครับพี่ชาย นี่พี่บอมก็คือคนที่แบบเอ้ยเคยผากเสือมาให้บ่น้อยเนาะตอนนี้ กระเป๋าบักใหญ่ๆเอ้ยกระเป๋าตัวพี่เป็นผากมาจากอยู่ใส่
เออมึงไปถิ่มบ่
ตัวใหญ่ๆเถอะนะ
คือบ่ถือไปกรุงเทพตอนไปกรุงเทพก็แบกอันน้อยๆไป
เออ
เออ
<laughs> ขาดอีกเลย
ต้องถามอีแม่เลาเมี้ยน
เออเยอะนี่
อีแม่เลาเมี้ยนบ่แม่นเลาเมี้ยนเลาเชื่อง
ฝากมาโอ้ดีใจแห้งเลยพี่น้องตอนนั้นได้เสือตอนนั้นคลิปบ่น้อยบ่ค่อยมีเสือเนาะ แบบ หุ่นจักกับพี่เพิ่นก็ นั่นแหละพี่น้องพี่เพิ่นฝากมาให้ก็เลยแบบคุยกันมาเลยนะ แบบดีใจแห้งที่ได้เสือตอนนั้นบอกหลายๆพี่เพิ่นฝากมาให้
อืม
ใส่แต่ตัวเดียว <laughs> มีเสือก็ต้องมีเสือ หลายอย่างเนาะพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็ได้มาเยี่ยม
ของขวัญปีใหม่
บ้าน ซื้อของขวัญปีใหม่มาให้ พี่น้อง
ความสุขก็มีนะความสุขก็มี
เป็นจังไดอยู่บ้าน
ของผมกับพี่อีก
อืม
ใช่
อยู่นั่นนั่นแหละ
เอาเอามาให้เลยบ่ สิเบิ่งเลยบ่
แล้วแต่จะได้ก็ได้
ว่าสุขเป็นกางเกงยีน
เพราะว่า <laughs> คือมันแนวมักแท้
โอ้ พี่สิถือให้
กางเกง อ่าขอบคุณครับ
ให้พี่บอมนอนนี่แหละ
อยู่ประมาณข้างหลัง อาจจะบ่ได้ลองเด้อพี่น้องมันแกะยาก
สามสอง
โอ้โห
สามสิบสองแม่นครับ
อ่า
ขอบคุณหลายๆครับ
ใส่ไป
ใส่ไปเต้นเลยว่ามื้อแรกนี่
เต้นมาแรงบ่
พี่น้อง
รุ่นเดียวกันมาคนละไซส์
เห็นเนาะ
เออ ตอนนี้สีเข้มกว่า
อืม
พับขาอีกสองทบ
ผมมักใส่แบบนี้เนาะบ่ค่อย
เอาใส่
มันสีนิ่มมันสียืดนะ
พี่บอมผากแบบนี้ได้มา
เฮา มันบ่หลอนสีที่บ่คันเฮาใส่
บ่แม่นเนาะ ผากส่งยีนส่งอันนี้จักไปอยู่ไส ตัวนั้น
ถิ่มไปเลยมันน้อยๆ
โตบ่แพง บ่บ่ค่อยมักใส่เนาะ
กางเกงยีนอะ
แม่น เซาใส่แล้วเดี๋ยวนี้ แต่มักมักใส่กางเกงอันนี้มันเข้ากันแน่
กางเกงชิโน่เขาหรือชิชิโน่
แม่น ไปหาอาบน้ำ
ไปบนนอนนะพี่บอม
เบิ่งสิไปปูมันนอนกับพี่น้องเอ้ย
กินข้าว
หาอาบน้ำกินข้าวก่อน
ไป
มื้อแลงพา
ขอบคุณพี่บอมมื้อนี้เด้อกางเกงขอบคุณหลายๆครับ
พาพี่บอมไปเด่นบุญงานบุญไงง่อง
สิพาเพิ่นไปเต้นรำวงมื้อแลงหมอลำ
ไปแรกไงงง
งานบุญไงง่องพี่น้อง ไป
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ขอจบเพียงแค่นี้แล้วพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่พี่น้องอันนี้ กางเกงในผู้ชาย ตัวนั้นเสื้อเพื่อนเลย
ผ่า
ผ้า
ไปแจก ผู้สาวทั้งหลาย สาวสาว
เหรอ
เออ
ผ้าแบบใด
ผ้าพันข้อ
อ๋อ
ผ้าคลุม
เอาไปแจกอันซาติซาอา
เอ
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้พี่น้องได้
อืมสาววัน แม่มันอะ
อ๋อ นี่
เป็นเลือกเอาเอง
บ๊อบบี้เลย กระเป๋า อันนี้เพิ่นทันได้หูเด้นี่ เดี๋ยวหลังจากเพิ่นแกงหน่อไม้แล้วตักมา จังสิเอาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละอยู่เฮือนไหน อันนี้ห้อง ขนาดพี่มาได้ยังหกไปเลย <laughs> กันที่อยู่มาเนี่ย
ขนาดบอกล่วงหน้าแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวสิเมียนไหม บ่เป็นหยังซ้ำนี่ ห้อง
มากินข้าวก่อนนะนี่นี่ยังบ่ทันได้แตกขาบ่บีค่อย
อ่ะ ผ่าบล็อกบีกันก็ได้
เออ
แทนแทนแทน
นี่ สบายดี พ่อก่อนจะกินข้าวก่อนกับแจ่ว กับปลาแดกจำนะ
กินข้าวอีหยัง ปิ้งปลาอีหยัง
เข้ามา
เอาอะไรครับกินก่อนเลย
เอาเลย นี่นะ ปิ้งปลานิดแบ่งให้
เดี๋ยว เดี๋ยวเชื่อว่าเหตุสารป่าน
ใบให้ เสือซื้อโอ้
นี่
ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะ
อ่า
ขอบคุณมึงขอบคุณค่ะขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณค่ะเนี่ยที่ลูกขอบคุณค่ะเนี่ย
จ้าว่าสิ ขอบคุณจ้า
เออ
<laughs> เก่งครับเว้ย
ขอบคุณจ้าขอบคุณนะลูกแม่ไปไปแม่ไปใส่บอก
แม่ไปใช้มือนี่ปาน
บอกนะบ่าวเบิ้งบอกลูกเบิ้ง แม่ไปขายตำหมากฮงบอกแม่ อืม
สายป่านคือว่าไปใส่
ไปหาเงินมาซื้อนม มาซื้อนม
ใส่เบิ้งใส่เบิ้งเสือนะ
เอามามาแม่ใจหาย โอ้งะดีพอดีเดี๋ยวนี้โอ
พอดีปานนั่น
้
ไป
อย่างนี้
พี่บอมเอามาฝากทุกคนเลยจุกุปปี้ออกไหม
<laughs> มักสุกุปี
ออกออกนอนนอกไป
ออกไปไหม
ออกไปนอนนอกผู้ ออก
ตัวใหญ่
พอดีอุ่นดีนะ มามามา
ปฏิโท
ขอบคุณในที่หล่าขอบคุณจ้าเนี่ยว่าสิไว้
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณนะบอ
ใส่ปาน
อืม
โดย
โดย
โดย เออ เอามายัง
ผู้ไปกินอยู่นอกผู้
แล้ว
ค่ะจะไปกินอยู่นอกคุณอายืนยืนยืนให้ลุงมันโอ้พอดี
พี่ที่
โอ้
เด้อ
งามเว้ย
งามอีดีเอาขอบคุณไปทางนั้นแน่
ขอบคุณจ้าว่าสิ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้ามาสิโอ้เข่าเลยกับซีตัวนี้
ขอบคุณจ้าเออขอบคุณจ้าทางนี้อีดี
แกแน่ไหมฮะพี่บอ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณได้ๆเด้อจ้า
นี่จ้ะผู้ได้ล่ะ
ลูก
ลุงบอมแบบเลย
ลุงบอม
ลุงบอมเอ่ยมา
ลุงหยัง ลุงบ้อง
ลุงบอม
<laughs>
ขอบคุณเด้อว่าสิ
มาปานเลย
พอดีเลยเนาะ
มีของหนองอดน้ำเลยพี่น้อง
หมดอยู่
หั่นเปียงปลาเอาอยู่ในหา
เอ้า
ไป
ไปกินอยู่ไส
ไปกินอยู่เนาะ
หน่อยเหรอ เอาไปมันนี่เด้อ
มันบอกบอก
มันหนาว
มันพ่อเดี๋ยว
กินข้าวเลยเหรอกินอะไรบ่ แกงทำไม
ปานปาน
กินข้าว
ไป
เอ้ยเราจะไปสิไปบ่
ไปแล้วว่าหันเตรียม
ปวดเนาะสามสามสิบสี่
อ่ะสามสิบหาเฮ้ย
สามสิบห้าเต็ดไงงองอยู่อันนั้นคนแล้วเนาะ สิเต้นน้ำเดือดนี่น้ำบ้องนี่
น้ำบดชองน้ำ
บดสอง
น้ำเหลืองปี๊ดไปหาน้ำบ่
โอ้
ไปหาซะบอบบีอีได้มื้อนี้
ขอตูดน้ำแน่จากมาเดียว
เขาน้ำแม่ช่างโลดตามมาคงจะไปส่งเพิ่งโต
เอาสิบหกหรือไป
เสือน้องอดบ่ถึงเสือ
น้องน้องนิ้วน้องอ้นน้องอ้นอยู่ผูน้ำบ๊อบบี้
นิ้ว
ปานไปไป
น้ำบ๊อบบี้ ไปบ๊อบบี้แต่งผ้าขาวเลยติ
บ๊อบบี้แต่ง
ผ้าอาบน้ำ
กิน กินข้าวแล้วอาบน้ำ
ไป
เราจะไปเซียนมาหานกันนะคะ
ปาติโต
ทุกนาบ่ กอดเด้อกอดดากเด้อ
ไปขึ้นใส่แค่ยาวเขาว่า
ปาติโต
ใครเลยเหรอพี่บอม
ไปเลย
เดี๋ยวที่พันเลยเหรอไปเฮ็ดเป็นเสือสิ
พุ่มเลย
ขอบคุณพี่บอมมาก
แต่ผมขอพี่บอมเลือกเอาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สาวๆมาเดี๋ยวพี่น้องสิพากันไปไสนี่
จะพาพี่บอมจะพาคนไทยไปเชียร์หน้าห้านอยู่ประเทศดาวนะ
จะไปเดินนะฮะ
ไงง่องวะ
เรียกเขาตีมาพี่บอม
โอ้มึงเห็นเป็นเนาะเลย
เขาตี
กับคน งามคนหนึ่งเนาะ
ปาติโต
ไหนคุณบอกเป็นเจ้า
จะเป็นเต็ดนะฮะ
หนาพวกหน้าซุ่ม
น้ำกระโหลกกันเลยงามน้ำกระโหลกก็ที
มึงเห็นแต่ใช่ไหม
ว่าหนักใช่ไหม
อาบแล้ว
เนี่ยเนอะ อาบแล้ว
ไม่ได้
เรียนพี่บอมอาบเอ้ยพี่บอมอาบ
เย็ดจังสิว่าเลย หาพันข้อต้องพันข้อมึง
เฮ็ดจังไหน
ก็เห็นจังไหน
นี่โป้เบิ้ง กูเห็ดเป็นอยู่
ตา
ใช้ไอ้ดอก